โอ้ย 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 ถ่ายแล้วเด้นี่ ถ่ายแล้วเด้นี่ เอา คือบ่ร้องเพลงซั่นนะ
ร้องแบบเงียบ
เอา บ่อยากจบแบบเท่ๆ บ่
บ่ เงียบๆ
เออ น้ำตามดแดงเด้ซั่นนะ
เงียบ
บ่มีน้ำตามดแดงบ่ มีแต่หยังซั่นนะ ชีวิตนี้ต้องเศร้าบ่ <coughs> โอ้ย เสียงเว้าไปเว้ามา เสียงนักร้องหาย
ร้องบ่ได้
มันเป็นหยัง ฮะ
หลง
โอ้ เอาก็นับ 1 ถึง 10 ก็หลงอยู่บ่ เอาผู้ใดสิมัดล่ะ ให้แม่มาถ่ายคลิปให้นะ ผู้ใดสิมัด
เอา ฮอดถ่ายคลิปแล้วก็บ่เข้ามัดอ่ะ
โอ้ย บ่มัดแล้ว มีแต่สิไปอาบน้ำแล้วบัดนี้ ถ่ายคลิปแล้วแล้ว ฮอดเวลาไปอาบน้ำแล้ว โอ้ย ทำไปทำมาน้ำตาก็ไหล ลาซาด้า มีของถูกบ่ มันเขามาบอก มันเตือน เขามาเตือนนี่มีของถูกเด่นเนาะ เงินนี่หาลงไปติ ซื้อนำก็บ่หวาดบ่ไหวติ มีอีกไหม แม่นบ่พ่อ มีเป็นล้านก็เบิดภายในมื้อเดียวเด้เนาะ คันสิตามใจอยาก ตามใจอยาก สมมุติว่า ก็ยังมีคำว่าสมมุติว่า สมมุติว่าถูกรางวัลที่ 1 ได้ 6 ล้าน เจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยัง ความคิดมีวางแผนไปเป๊ะๆ แม่นบ่พ่อ เฮ็ดกว่าสิได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์เนาะ นั่งจนหลังก่อมหลังง่อมเบิดเนาะ คนเฮ็ดนี่เนาะ หลังโค้งหลังงอเบิดเนาะ เฮ็ดกว่าแต่รูป รูปหล่อๆ เอาพ่อเก็บบ้านไป
เก็บแล้ว
มืดอือคือเลยว่ะ โอ้ เสียงท้องฮ้องอูกอากอูกอากอะ สงสัยอันฤทธิ์ขนมเส้นตั้งแต่เมื่อวานบ่ทันได้หายมั้ง ยามกินน่ะแซ่บหลาย กินลงไปก็ทรมานติ แซ่บคักแซ่บแน่ ปอกแคบก็บ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ย เมื่อยหลาย ปอกแคบก็บ่ได้หลายซ้ำมื้อนี้ ขณะนี้เวลา 21 นาฬิกา บ้านเมืองเขานอนแล้ว เจ้าของยังนั่งเฮ็ดงานงอบๆ อยู่ ความจนนี่มันน่ากลัว น่ากลัวยิ่งกว่าความจนอีก
ฮอดจักนาทีละ
ฮะ
จักนาทีละ
ได้ 5 นาที
จะโดนนะ
เออ บ่มีผู้ร้องเพลงให้ฟังเว้ย มันเลยอยู่อย่างเงียบเหงา ชีวิตนี้ขาดเสียงเพลงไม่ได้อะ พ่อก็หอบฝันมาหลังฮ้านนะแม่เนาะ หอบเอาความฝัน
คุยกันซื้อยังหลงอยู่
บ่ เออเนาะ
มันสิร้องเพลงกันโจ้โลดอะนะ
เอาก็หยุดร้องแล้วก็ไปเฮ็ดต่อหั่นตั๊ว
ง่ายเนาะ
เออ หอบเอาความฝันน่ะแหม อย่าหอบเอาแต่ความจนล่าหลายแหม บ้านเมืองบ่นิ่งหลายก็หวั่นๆ ตกใจอยู่เด้แม่นะ โอ้ ลมมื้อวานนี่เป็นตาย้านแฮงเนาะ จนแม่แล่นลงถีบไปเนาะ จนสั่นไว้แล่นออกไปหาพ่อ ว่าสิแล่นไปหาพ่อ พ่อก็ปิดประตูเฮือนหนีจาก โอ้ ตาย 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 กูหั่นดอก หลบเข้ามาลี้อยู่ในบ่อนอีก
ว่าลมแฮงเนาะ เออ ต่ำเลย
ตายกูตายหั่นดอก กูคือย่านแฮงแท้หั่นดอก ย้านจนสั่นเนาะมื้อวานนี่ มันแบบว่าเหลียวเบิ่งทางนอกแล้วต้นไม้มันปลิวหมุนซ้ายหมุนขวาหั้นนะ แม่ก็เลยย้านแฮง ย้านมันขาดจุดมาใส่เจ้าของกับพ้องกัน เนาะพ่อเนาะ ทั้งย้านหลังคาเฮือนเปิดพร้อมละ แม่ก็เลยย้านแฮงคักหลาย แต่ว่าฝนยังบ่ทันได้ไปเด้เนาะ มันยังสิตกต่ออยู่เด้เนาะ
ตกอยู่
มันหังลมแฮงซื่อๆ เนาะ
จักทุ่มแล้วแม่
เออ นาฬิกาเบิ่งบ่ได้ มันต้องเบิ่งอันนั้นซื่อๆ ก็สิบ่ 3 ทุ่มแล้วบ่ 21 นาฬิกา
เช้า เช้าแล้ว
เช้าแล้วบ่ ได้ 8 นาที 43 นาทีได้ล่ะ
เอาละได้ 8 ละ